ก็น้องฟิล์มดูแลดีมากครับตั้งแต่วันแรกเนาะวันแรกเหมือนเข้ามาแล้วมันเจอจัดงานพอดี ผมก็เดินงงๆดูของผมมาแหละ แต่คือก็ไม่รู้ว่าตัวไหนมันแตกต่างยังไง พอดีน้องเขาเดินเข้ามาแนะนำก็เลยแบบชัดเจนนะว่าเราต้องการแบบไหน ก็เลยเลือกที่จะซื้อกับน้องเขาวันนั้นก็เลยจองไปเลยครับก็ฝากน้องฟิล์มด้วยครับ ดูแลผมดีมาก ตั้งแต่วันแรกจนวันนี้แล้วกันเนาะมีการติดตามงานมีการแบบแนะนำตลอดเวลา แล้วก็ มั่นใจได้เลยครับศูนย์นี้โอเคครับ
อ๋อดีดีมากนะครับ ก็บริการดีมากแล้วก็เป็นการซื้อที่แบบเหมือนเซอร์ไพรส์นะครับ เพราะว่าเราไม่เคยเจอกันเลย ไม่เคยเจอกัน แล้วก็ไม่รู้มีตัวตนกันไหมก็คุยกันผ่านทางแชทอย่างเดียว แต่ว่า ผลตอบรับแล้วก็การบริการก็ดีมากนะครับถูกใจผมมาก
อืมค่ะ
ครับก็ ต้องบอกว่า ด้วยผมนะครับว่าผมตัวผมเองเนี่ยก็คือว่ามาซื้อกับคุณตั้มเนี่ยก็ เป็นการซื้อโดยที่ไม่เคยเจอหน้ากันเลย ไม่เคยเจอไม่รู้ว่าศูนย์นี้มีตัวตนไหมนะครับ แต่ว่า ต้องบอกว่าคุณตั้มเนี่ย บริการได้ใจผมเลยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ลองเปิดใจ รับฟอร์ดเข้ามานะครับ แล้วก็คุยกับเซลล์ตั้มดูนะครับ เพราะว่าเป็นการบริการที่เต็มใจแล้วก็ดีนะแล้วผมก็แต่งหลายอย่างมากก็ เขาก็ดูแลให้ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังเลิกงานทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่มเขาก็ยังติดต่อกับผมอยู่นะครับ ก็ดีนะครับเป็นโชว์รูมที่ดี แล้วก็เซลล์ตั้มก็ดีมากนะครับ ก็ฝากทุกคนให้ ความมั่นใจกับ Ford นะครับ แล้วก็เลือก Ford ไปใช้นะ ผมก็เป็นคันแรกของครอบครัวเหมือนกันนะ
ก็โอเคครับ ตอบคำถามอะไรดีหมด แนะนำอะไรก็โอเคหมด ก็ติดต่อมาดูนะครับ เซลล์น้องต้นก็โอเคครับ พูดจา รู้เรื่อง ชอบตรงนี้ ครับ ขออะไรก็ ตอบสนองได้ดีครับ เร็วด้วย
พี่พิมพ์ดูแลดีมากให้การบริการที่ดีแบบความอธิบายทุกอย่างถามมาคือตอบตรงเวลาวันก่อนวันแรกที่ทักมาก็คือทักมาตอนดึกแล้วด้วย แบบคุณพิมพ์ก็ยังแบบยังตอบอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะประทับใจบอกว่าแล้วก็พอขอใบเสนอราคาก็ส่งมาได้เร็วทันใจมากค่ะคือท่านใดสนใจอยากจะออกรถกับโชว์รูมฟอร์ดนะคะแนะนำเลยค่ะเซลล์พิมพ์ให้บริการอย่างดีให้คำแนะนำที่ดีมากแล้วก็ทุกคนให้บริการดีหมดเลยที่นี่ ต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะ
น่ารักมากค่ะแล้วก็ดูแลดีมากค่ะแล้วก็ให้ข้อเสนอที่เราสะดวกยังไงทางคุณพี่แกงก็แบบจะจัดการให้หมดเลยค่ะ
อืมเจอกันยังไงอะคะพี่
ก็เริ่มจากหาข้อมูลทางออนไลน์ค่ะแล้วก็ เหมือนเปรียบเทียบหลายที่เนาะแล้วก็หลายแบรนด์ด้วยค่ะก็ถูกใจคุณพี่แกงเพราะว่าดูแลดีมากแล้วก็เหมือนเราอยากได้อะไรยังไงก็คือเราก็บอกเขาไปเขาก็จะทำตามเขาก็ข้อเสนอมาตามที่เราสะดวกอ่ะใช่ใช่ค่ะ
เพราะอะไรถึงเลือกใช้ฟอร์ดคะพี่เอ
รถกระบะ ฟอร์ดเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้เปิดใจเลยนะคะแต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ย คิดว่าดูมันเป็นกระบะที่สมรรถนะเขาค่อนข้างแข็งแรงเวลาเราไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ
เหมือนเครื่องเขาแน่นอะแล้วก็รูปทรงค่อนข้างทันสมัยยิ่งไฟข้างหน้าที่แบบรุ่นใหม่ออกมาสวยมากเลยค่ะ
อืมแล้วการบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยดีมากค่ะเข้ามาที่โชว์รูมพระราม 5นี่แบบของกินเยอะมากเลี้ยงข้าวด้วย
อิ่มไหมคะ
อิ่มมากค่ะ ดูแลดีมากค่ะ
อืมสุดท้ายเลยค่ะให้ทางพี่เอค่ะเป็นตัวแทนของครอบครัวนิดนึงค่ะฝากถึงลูกค้าที่สนใจออกรถกับทางโชว์รูม
ประทับใจมาก
Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ
ก็สำหรับท่านใดนะคะที่มองหารถกระบะนะคะก็ Ford เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเลยนะคะที่ดีมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกภายในราคานะคะแล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้คือดีมากแล้วก็ที่สำคัญคือศูนย์บริการดูแลดีมากๆค่ะ
ประทับใจประทับใจหลายอย่างเลยก็คือตัดสินใจได้ง่ายขึ้นคือลังเลมาเป็นเดือนๆครับแต่พอมาเจอน้องตั้มอธิบายครบ ตัดสินใจได้ง่ายเลย
ก่อน
ดีดีมากเลยอ่ะต้องเรียกไปว่าตั้ม แก้ไขทุกอย่างระหว่างที่น้องหยุดลาอะไรเงี้ยเขาก็จะมอบหมายให้เพื่อนๆเขาดูแลแทนเองคือตรงเนี้ยไม่ขาดครับโทรได้ตลอด24ชั่วโมงดึกๆเรายังคุยกันเลยครับแล้วถามปัญหาเออพี่แก้ตรงนั้นหน่อยพี่ปรับตรงนี้หน่อยกว่าจะได้ออกมาเป็นคันหนึ่งอ่ะบางทีการแต่งรถอ่ะเราต้องให้ถูกใจคนซื้อถูกต้องไหมครับตอนนี้ผมถูกใจมากเลย
ค่ะ
คือกลัวในใจก็คือโอ๊ยจะไปปรับเปลี่ยนอะไรไง ตามแก้ไขให้ได้หมดเลยหามาให้ได้หมดเลย ครับผม
สุดท้ายเลยค่ะให้พี่กรณ์ค่ะเป็นตัวแทนของคุณลูกค้าแล้วก็เป็นตัวแทนของครอบครัวนิดนึงฝากถึงลูกค้าที่สนใจออกรถกับทางโชว์รูม Ford RMA สาขาพระราม 5 กับเซลล์น้องตั้มนิดนึงค่ะ
ครับผม ก็ขอให้ทุกคนนะครับที่กำลังมองหารถใช้อยู่นะครับก็คือแนะนำเลยนะครับ Ford ก็ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่ตอบโจทย์หลายๆคนโดยเฉพาะรถครอบครัวอย่าง Ford Everest นะครับซึ่งผมก็ออก Everest ไปแล้วก็เซลล์ทุกคนบริการดีโดยเฉพาะผมได้คุยกับน้องตั้มก็คือบริการเต็มที่ไปเลยครับแล้วก็ ไม่ต้องกลัวเรื่อง บริการหลังการขายซึ่งเราคุยกันแบบสนิทสนมแล้วก็ทำให้เราอุ่นใจครับผมตอนนี้ก็มีความสุขมากๆประทับใจมากๆ
ดีครับผมคือหนึ่งตอบโจทย์ที่เราสงสัย แล้วก็ผ่านครับผม ครับครับผมก็ฝากน้องนะครับผมคือน้องก็ให้ข้อมูลที่ดีแล้วก็ศูนย์ฟอร์ดนี้ก็บริการดีครับผมและคือนำเสนอไปถึงบ้าน แล้วก็คือหนึ่งเราไม่ต้องมาก็ได้ก็คือให้น้องไป ติดต่อได้ก็ชอบตรงนี้ครับผม
ก็รู้สึกประทับใจครับ ตั้งแต่ติดต่อน้องได้นี่ เหมือนกับ คุยอะไรน้องก็ให้คำปรึกษา แล้วก็ เหมือน คือเหมือนคนในครอบครัวกันนะครับว่าคุยกันแล้ว ถูกคอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ครับผมก็ ฝากนะครับสำหรับ อาเมพระราม 5นะฮะ ได้ทั้งความประทับใจ แล้วก็ได้ในเรื่องของการบริการที่ดีจาก น้องๆทุกคน ยังไงก็ฝาก RMA พระราม 5ครับผม
ก็ดีครับผมบริการดีมากครับแล้วก็คอยโทรตามตลอดเลยว่าอยากได้ option อะไรเพิ่มไหมส่วนลดอะไรอย่างงี้ก็แบบแถมให้เยอะอยู่เหมือนกันครับผม
เจอกันยังไงคะช่องทางไหนคะพี่
เจอกันช่วงแรกก็คือญาติๆแนะนำครับเพราะว่าที่บ้านก็จะออกรถกับศูนย์ของพี่สุนทรตลอดแล้วก็ออกที่ศูนย์นี้ประจำครับผมก็ใครที่คิดจะออกรถฟอร์ดอยู่นะครับผมแนะนำเลยนะครับศูนย์เนี้ยดีจริงๆครับผมไม่ว่าจะเป็นของแถมการดูแลบางการขายก็ดีหรือว่าการ คุยกันเรื่องรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยครับผมก็ดูแลดีตลอดพี่สุนทรฝากไว้ด้วยครับผม
ก็ การให้บริการดีครับ แล้วก็แนะนำ อะไรต่างๆดี ก็เข้าใจง่าย
ค่ะ
ครับ
เจอกันยังไงคะ
ก็พอดีวันนั้นเปิดใน YouTube ดูว่า Ford เป็นยังไงมีอะไรพิเศษอะไรเงี้ย ก็เลยเปิดผ่านมา ก็เข้าไปดู ก็เห็นน้องเขาพูดจาฉะฉาน
<laughs>
พูดแบบ อธิบายรายละเอียดห้องอ่ะ
ค่ะค่ะ
ก็เลยลองมาดู
แล้วการบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ดีพนักงานทุกคนน่ารักนะเขาก็ออกมาต้อนรับ บริการดี ไม่ว่าคุณจะมาจองรถหรือว่ามาดูรถ ก็ดูแลดีครับ
ค่ะ
เข้าใจที่นี่
อื
ฟอร์ดพระราม
ม
5
สุดท้ายเลยค่ะให้ทางพี่โต้งค่ะเป็นตัวแทนของครอบครัวแล้วก็เป็นตัวแทนของลูกค้าที่กำลังมองหารถฟอร์ดค่ะที่อยากจะออกรถกับทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5นิดนึงค่ะพี่
ก็ ลองติดต่อมาที่โชว์รูมนี้ดูนะครับ เพราะว่า เป็นโชว์รูมที่ว่าดูแล ลูกค้าผมว่าดีนะ ที่นี่ผมว่าดีกับที่อื่นเยอะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรโปรโมชั่นอะไรเนี่ย รู้สึกที่นี่ให้ดีให้เยอะ แล้วก็
<laughs>
ดูแลให้ทุกอย่างยันเติมน้ำมันเลย
โอ
<laughs> ที่อื่นอาจจะไม่รู้นะ
้
แต่ที่นี่เติมน้ำมันให้วิ่งกลับบ้านถึง
อ่า อืม
น้องตั้มให้บริการดีค่ะ
ยังไงคะพี่
น้องเอารถไปให้ test ถึงที่ค่ะ จริงๆคุยกับเซลล์หลายท่านหลายสาขา แต่ว่าตกลงกับน้องตั้มเพราะว่าน้องตั้มเอารถไปให้ test ถึงที่
โอ้โหติดใจน้องตรงนี้ใช่ไหมการบริการของน้อง
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
test นานไหมคะกว่าจะตัดสินใจจอง
ก็จริงๆไม่นานค่ะ ก็คุยกันด้วยเงื่อนไขที่น้องเขาให้ แล้วก็ตัวรถที่เอาไปให้ทดลองขับ ก็เลยโอเคตกลงกันวันนั้นเลยค่ะ
เจอกันยังไงคะ
เจอน้องจาก YouTube ค่ะ
ไปเจอโบ๊ะบะหรือว่าเลื่อนฟีดหรือว่า search เลยคะ
search รีวิวของรุ่นที่เราอยากได้ แล้วก็เจอคลิปที่น้องตั้มทำไว้ค่ะ
โอ้เจอของน้อง
ใช่ค่ะ
แล้วคุยกันนานไหมคะ
จริงๆไม่นานเนาะ
ใช่น่าจะคุยอีกวันหนึ่งแล้วก็ตั้มเสนอไปให้ test
ใช
ถึงที่เล่ย
ใช
ใช่
โอ่้ก็เจอกันจากทาง YouTube คุยกันสักพักหนึ่งแล้วก็อีกวันรุ่งขึ้นก็ให้น้องเอารถไป
ใช่ค่ะ
test ที่ทำงานใช่ไหมคะโอ้ขับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ น้องเขาก็รวดเร็วค่ะ
เนาะ ตัดสินใจโบบะได้เลย
รีบปิดการขายมากเลย
พี่ต่ายมีไปจองยิงจองโตต้ามาด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆไปจองที่โตโยต้าไว้ด้วยแล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านแล้วอะไรผ่านแล้วแล้วก็มีเพื่อนแนะนำว่าลองฟอร์ดไหมก็ลองดูก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โดน โดนป้ายยา
ใช่โดนป้ายยา
อ๋อโดนเซลล์ป้ายยาเลยมาคันนี้เลย
โดนเพื่อนก่อนเพื่อนแนะนำว่าเฮ้ยลองดูฟอร์ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเจอน้องตั้มค่ะ
อืม
ก็ยังไงฝากน้องตั้มไว้อีกคนนึงนะคะเพราะว่าจริงๆที่เลือกบริการของสาขานี้ก็คือการบริการของน้องตั้มค่ะที่รวดเร็วทันใจค่ะ
เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะเดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะเชิญค่ะ
ครับผม วันนี้ขอบคุณพี่ต่ายนะครับกับคุณพ่ออีกครั้งนะครับผมที่มั่นใจแล้วออกรถกับตั้มนะครับผมขอให้รถอาขับขี่ปลอดภัยตลอดเส้นทางนะครับผมขนเงินขนทองเข้าบ้านนะครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะสมความปราร <laughs>
ขอบคุณครับ ครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณครับ เรียบร้อยครับพี่ เดี๋ยวพี่เขาแอด